แบบว่าจะได้ให้คนดูว่าเราโกรธกันอะไรเงี้ย
แค่อย่ามาขับขายยาโกโก้
เออเฟี้ยวๆนะ
หวาน
ลูกป้ามาขับรถเก่งแล้ว ถูกมีหลายขาด้วย
อะไรเกิดนะคะ
พี่พี่หวานจะได้กดสตีนได้สับ
เออแปลกนะรอบนี้
เหี้ยอะไรวะไปตึกได้วะ
ไหนครับ
เด็กละ
จะไปนอนแล้วเหรอ
พามาหมูไปหาหมอ
ไม่รู้เขา
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ป้านุ้ยเขายืนคุยกับลูกป้ายืนคุยกับหนูบ้างดิ
ด้วยน้ำตา
อันนี้ผมแดง
ป้าครับหุยป้าเขาเรียกป้าพี่ผมแดงอ่ะ
พอมานี่ดิ
สีไปทำอย่างอื่นด้วย
พอพอ คุยกับพี่หน่อยดิ
อันนี้โดนแล้ว
อย่าทำอะไรผมนะพี่เขาเรียกกูมึงจะมาทำไมล่ะ
ไม่
เอาหนูคนในครอบครัวคนในครอบครัว
เหี้ยเสลอเก่ง
เฮ้ยมึงฟังกูนะ
สัตว์
เอ้ยสัตว์เลิกด่าหน่อยดิฟังกูนะเว้ยตอนเนี้ย ผู้หญิงคนนึงเป็นเพื่อนกูนั่นแหละ
เอาอีกแล้ว
เขามาคุยกับกูเว้ยประมาณว่า
เรื่องผู้หญิงอีกแล้ว
ไม่มึงฟังมาดิควาย มาคุยประมาณว่า
เครียดกูโดนเมียด่า
เขาโดนบิดเงิน บิดเงินในที่เนี้ยหมายถึงว่าผู้หญิงอ่ะฝากเงินไว้กับคนในแก๊งเก่า ชื่อว่าอั๋นอยู่ในยามาแหยมทีเนี้ยไออั๋นเนี่ยย้ายไป บี ซี แล้ว ทีเนี้ยพอย้ายไป บี ซี ผู้หญิงคนนี้ทวงเงินแต่ที่อั๋นเนี่ยไม่ยอมคืน ก็เลยมาถามกูว่าจะได้ทำไงกูก็เลยคิดแผนจะช่วยแต่ทีเนี้ยในในแผนที่กูคิดจะช่วยเนี่ยกูจะบอกว่ากูกับไอ้ผู้หญิงคนนี้คุยกัน กูก็เลยถามผู้หญิงคนนี้ว่าว่าเงินอ่ะหายไปไหนหมด
อันนั้นเงินเป็นเงินป้าถูกไหมบอกว่าเป็นเงินป้าเหรอ
กูว่ามันจะ make sense หรือว่าเป็นเงินกูอะ
บอกว่าฝากไว้ไหม
ไอ้เพราะผู้หญิงคนนี้ไปฝากเงินกับคนนั้นเข้าใจปะ
อ๋อ
ไม่ก็ พี่ก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้เขาติดหนี้ พี่
เออเออพอป้าปล่อยกู้ตังค์ถูกปะ
เออพอพี่ปล่อยกู้ตังค์แล้วก็บอกว่าคนเนี้ยเขาจะมาเอาเงินแล้วเอาเงินไปคืนพี่
แล้วเงินมันเยอะไหมป้า
เออมันเท่าไหร่
อ่าแป๊บนึงนะ
ถ้าเป็นหนี้พี่อ่ะน่าจะได้อยู่
หนูสดเลย
เพราะว่าพี่เป็นคนเพราะเพราะก็น่าจะมีคนเห็นเวลาพี่
อ่าทั้งหมดเนี่ยตอนเนี้ยประมาณ เงินเนี่ยหกแสนเรือหนึ่งลำแล้วก็มอไซค์หนึ่งคัน
โอ้ยนะโอ้ยเหี้ยอันมึงอะมึงเอาคุ้มนี่
ก็พี่ก็พี่ก็ตีเป็นราคารวมไปดิ
คือตอนเนี้ยผู้หญิงคนนี้เสนอมาว่าใช้แผนว่าประมาณแบบคนผู้หญิงคนนี้กลับมาคุยกับพี่ทีเนี้ยผู้หญิงคนนี้มาปรึกษาเรื่องเงินกับพี่ พี่ว่ามันจะดูแบบว่า
ไม่ป้าเอาติดหนี้เอาติดหนี้ดีสุดติดหนี้ดีสุด
มันดูไม่ make sense ไม่พี่เพราะว่าเขาก็รู้
ถ้าติดหนี้อะยังยังไงแม่งก็เชื่อ
เออ
ป้าป้าปล่อยกู้ป้าปล่อยกู้
พี่พี่เอาพี่เอาเป็นเป็นเป็นติดหนี้อ่ะดีสุดแล้ว
เนี่ยแล้วแล้วถ้ามันถามว่าผู้หญิงรู้จักกับป๋าได้ไงก็เนี่ย มีเรือมีเรือมีมอไซค์เนี่ยล่าสัตว์
เออบอกว่าเรือกับมอไซค์อ่ะพี่เป็นคนให้ยืมไปล่าสัตว์เพื่อเอาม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 าใช้ด้วย
ป๋าแต่ป๋าต้องถามก่อนว่าเขามีความสัมพันธ์กับคนชื่ออั๋นลึกซึ้งไหมไม่ใช่แบบ
ไม่ไม่ไม่
เคยพากันไปซื้อมอไซค์อย่างเงี้ยเลยนะ
ไอไอคนชื่ออั๋นเนี่ยมันเหมือนมามาจีบคนนี้
อ๋อโอ้โหเหี้ยเลยหน้าตัวเมีย
ไม่ไม่ไม่ถ้าถ้าถ้าคนชื่ออั๋นจีบอ่ะพี่จะบอกว่ากลับมาคุยกับพี่ไม่ได้เลยเว้ย พี่เข้าใจป่ะเพราะว่าเขาก็ต้องรู้ว่าตอนที่เขาจีบเขาอะไรเงี้ยถ้าเขาคุยกับพี่จริงๆ
กูบอกว่าเนี่ยกูเสนอไปทางทางทางเพื่อนใช่ไหมเขาบอกกูบอกว่าหรือจะเป็นเล่นบทเป็นลูกหนี้ผู้หญิงคนนี้บอกไม่เอามันไม่เหมือนประมาณเนี้ย
มึงเหมือนสุดแล้วผมว่า
ป้าเรียกเขามา
ป้าเรียกคุยอะตัวไม่เหมือน
ป้าเรียกผู้หญิงมาป้าเรียกผู้หญิงมาดิ
จริงมันต้องมันต้องเป็นลูกหนี้เว้ยเพราะว่าพี่ปล่อยเงิน
เดี๋ยวหนูมาหนูเอาจริงนะหนูถอดเสื้อฮูดก่อน
บอกว่าเป็นเป็นคนคุยน่าจะออกตัวได้ดีกว่า หรือว่ากูจะออกตัวว่าเป็นคนคุยแต่ว่าไอ้เรือกับไอ้เหี้ยรถเนี่ยเป็นของกู เคยให้ยืม
แล้วเขาจะเชื่อเหรอวะแล้ว เขาอยู่ใน
คือเหมือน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 กับเหมือนเหมือนเราเลิกกันไปอ่ะแล้วเรากลับมาแล้วกูก็ถามถึงรถกับเรือไงเคยซื้อให้อะไรประมาณนี้ปะ
คนคุยป้าเนี่ยเขามีแก๊งปะ
เขาเขาก็จะดูว่าพี่แบบไอ้เหี้ย
ไม่คนคุยป้าเขามีแก๊งไหมอะ
แบบเอ้ยมึงจะมาทวงทำไม
ไม่มีไม่มีไม่มีน่าจะไม่มีนะว่าไม่น่ามีนะมั้ง
เขาก็จะดูว่าพี่แบบเอ้ยมึงเลิกกันไปแล้ว
ไม่เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเป็นเรื่องแฟนอะไรเดี๋ยวคนชื่ออัดหรืออะไรมันก็คิดว่าต้องเป็นเรื่องไงนี่ไม่เกี่ยวกับแก๊งไงป้า
ไม่พี่ส่วนตัวอยู่แล้วถ้าถ้าสมมติมันจะมีแบบมันจะมีจริงๆอะสมมตินะสมมติอะมันจะมีจริง
แต่มันไม่กล้ามีหรอกป้าแล้วใครจะเชื่อว่าคุยกับป้า
ไม่มีใครเชื่อแล้วทำไมถึงมันต้องไม่เชื่อกู
คนแบบ ก็รู้แต่
ไม่แต่ความน่าจะเป็นแบบพี่เข้าใจปะ
มัน
เพราะว่าคนอื่นมันก็รู้เว้ยว่าว่าพี่แบบ
เอางั้นนะป้าความโหดอะความโหดของระหว่างแฟนให้กับเป็นลูกหนี้อะลูกหนี้มันโหดกว่า
นั่นก็ถูก
บอกว่าพี่แบบพี่ผู้หญิงคนเนี้ย
ผมเชื่อผมว่าไปแลนด์ไม่ต้องถึงไอ้อัดนะแม่งจ่ายให้เลยถ้าบอกว่าเป็นลูกหนี้
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน
เดี๋ยวหนูไปกับพี่พรเอง
มาแรงเขียวได้ไหม
มีกูอยากหายพอดีเว้ย
มาแรงเขียวมาแรงเขียว
ทำพ่อกูไอสัตว์
ตอนนี้บัตรนาวบัตรนาว
เรือแม่งร้อนนี่เหี้ย
ผมว่าลูกนี่อ่ะโอเคสุดละบอกว่าพี่
ปรึกษาก่อนแล้วค่อยลุยเลยเดินเลยเดินเลย
พี่พี่ติดพี่มาทวงตังผู้หญิงคนนี้แล้วมันถึงวันวันครบกำหนดแล้วมันเลยวันกำหนดที่แบบนัดกันแล้ว
ใช่
แล้วแบบพี่พี่ต้องใช้เงินไง
ใช่
ถูกเพราะว่ามันก็จะประมูล
เขามาบอก
ประมูลไปเลย
หรือไม่ไม่หรือหนูว่าถามพี่บังไหมถามพี่บังไหมป้า
ไม่แต่แต่ถ้าเกิดมันขึ้นมาข้อเสนอข้อหนึ่งอ่ะมันขึ้นมาว่าแบบว่ามันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับผมครับ
หมาดิเข้าข้างหลัง
เข้าใจปะ
อะไรนะป้า
ชายมันสามารถบอกว่าก็ไม่เกี่ยวอะไรกับผมนี่ครับ ก็เขายืมคุณเอง
ก็ผู้หญิงมันติดไง
แต่ถ้าผู้ชายจะบิดอ่ะเราก็ทำเหี้ยไม่ได้ปะวะ
ไม่ได้ดิทำได้ดิ
มันจะได้ได้ไง
ก็แทงแม่งเลย
ไม่ใช่มันจะแทงได้ไง
ก็บอกว่างั้นมึงก็ส่วนตัวกับกูละบอก
อารมณ์เหมือนแบบว่า เป็นผัวมันเป็นผัวเมียเก่ากันอะอารมณ์เหมือนเป็นผัวเมียเก่ากัน
ไม่แค่จีบหรือแค่เป็นผัวเมียด้วย
ไม่มันแค่จีบ
ฟังฟังพี่จอนก่อน
ไม่คือคือตอนเนี้ยมันมันมันพี่มองในอีกแง่หนึ่งว่าถ้าเกิดว่าเขาแค่จีบแล้วคนเนี้ยคนคนเนี้ยผู้หญิงคนเนี้ยมาติดอีซี่มันก็เลยเอาเอาเงินอะฝากผู้ชายคนนี้เพราะคิดว่าเชื่อใจได้เก็ตไหมไปไปมาผู้ชายคนเนี้ยเสือกมาบอกผู้หญิงคนเนี้ยว่า เราเลิกคุยกัน เข้าใจปะแต่คือเชิดหมดเลยอ่ะ
เลิกคุยกันเพื่อจะบิดเงิน
เรียกกูก็ไม่รู้
โหแม่งเหี้ยได้ใจจริงวะ
นั่นแหละ
ไม่รู้ว่าแล้วแต่ป้า
เออ เออผมว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้นะเว้ยที่เขาจะบอกว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผม ก็ก็ก็จริง
มันไม่เหี้ยขนาดนั้นหรอกพี่
ไม่แต่พี่ไปมันคงไม่คงไม่ตอบคำนั้นหรอกมั้ง แต่ว่าถ้ามันไม่คืนแล้วเราจะทำอะไรได้วะถ้า
แต่ถ้าคนมันจะแทงอ่ะ
นั่นแหละกูกูถึงบอกว่าถ้าเกิดกูเป็นลูกมันเป็นลูกหนี้อ่ะแล้วถ้ามันไม่คืนอ่ะทำอะไรไม่ได้
ถ้าบอกว่าเป็นลูกหนี้
แต่ถ้าคนมันจะแทงอ่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ากูออกตัวว่าเป็นคนคุยหรือที่อะไรก็ตามอ่ะ มันกูว่ามันมันน่าจะออกตัวได้แรงกว่า
บอกว่าเป็นน้องสาวปะล่ะ
เออ
มึงเชื่อไหมว่าถ้าเป็นน้องสาวอ่ะ
คนคุยอย่าเลยป้าคน
เล่นเป็นเครือญาติไปกลายเป็นเอ้าไอ้เหี้ยมึงเอาเครือญาติมามามาขู่กันเหรอเก็ตใช่ปะ
อ่า
ถ้าถ้าไม่เป็นเครือญาติอ่ะอย่างน้อยเป็นอย่างเงี้ยมันมันมันยังดูแบบว่าไม่ไม่ได้ตัดตัด
แต่เป็นแฟนมันก็นับเป็นเครือญาติปะวะ
ไม่
ปรึกษาพี่บังไหมป้าหนูว่าพี่บังให้คำตอบได้ดีสุด
อ่า แม่เอ้ย
เชื่อหนูเหอะพี่บังบอก
เป็นแฟนมันก็มันก็เหมือนเป็นเครือญาติปะวะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเรียกมาปะเนี่ย
พี่เชื่อผมว่าถ้าพี่บังมา
ปะถ้าเป็นแฟนมันก็เหมือนออกตัวให้แฟน
มึงไม่พี่ พี่ดูเชื่อเออมัน พี่เชื่อว่าถ้าเป็นพี่บังมามึงแทงแม่งเลยมึงแทงแม่งเลย
อืมมึงแทงแม่งเลยจบ
พี่บังเขาสดด้วย
และ บี ซี ด้วย
แต่มันดูไม่มีทางออกอะพี่พี่นึกออกปะ จะทางไหนมันก็มันก็ต้องออกตัว
ว่าลูกหนี้อ่ะมันมันได้เว้ย
ป้าลูกลุงนี่อะ make sense สุดเหลือลุงนี่อะ
ไอสัตว์ลูกนี่มัน make sense ใช่มัน make sense เว้ยเพราะเพราะในในรู้ของกูกูปล่อยเงินกู้แต่มันจะไม่ make sense ตรงที่ว่าถ้าเกิดมันไม่คืนกูก็ทำอะไรมันไม่ได้
แต่ว่า แต่ป้าลอง
ไม่แต่ถ้าพี่บอกว่าเป็นเงินคนพี่เป็นคนคุยแต่ถ้ามันไม่คืนก็ก็ก็หลอบเดียวกันป่าวะ ถูกไหมพี่
เก็บแม่
ไม่ป้าแต่เชื่อหนูเหอะว่าไปอ่ะไปอ่ะ
ก็คือถ้าถ้าคนมันจะไม่คืนอ่ะ
ไม่ไม่
เราหาคำคำไหนไปเล่นบทไหนมันก็ไม่คืนอยู่ดีถูกปะ
เออ ไปอ่ะไปอ่ะไม่เจอมันเว้ยพี่เจอจะเจอคนอื่นแล้วเดี๋ยวเขาจะจ่ายจ่ายก่อนเขาไม่อยากมีเรื่อง
เออ อ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนี่ปะใช่ไหมเนี่ยเราใช่ไหมเนี่ย เหรอ กดพูดพูดได้เลย
ไอ้ยังไม่พูดไม่
พูดเลยพูดเลย
พูดได้พูดได้พูดได้อันนี้อันนี้อันนี้พวกพวกกันน้องๆน้องๆ
จาด้วย ว่ามันน่าจะมาใหม่จัด
ฮัลโหล
อ่ะ ฮัลโหลได้ยินปะ
เออได้แล้ว เอาไงเนี่ย
เอาไงก็ตามมันแหละ
ไม่ตอนตอนนี้กำลังปรึกษากันอยู่ว่าถ้าเกิดมันเล่นเป็นบทอ่าเล่นเป็นบทลูกหนี้มันจะเข้า
เขามามาแทงผัวเอ้า
work กว่าป่ะเพราะจอนอะปล่อยเงินกู้
ถูก
ทีเนี้ยกำลังคิดอีกแง่หนึ่งว่าถ้าเกิดมันบอกว่าอ้าวก็ไม่เกี่ยวกับมัน
พี่ปะ ไม่ป้าป้าก็บอกแบบว่าเรือเรือเรือกับรถอะที่มันเอาไปอะค้ำประกัน
มันนั้นอะมามากู้จอนเอง
พอป้าต้องค้ำประกันอยู่แล้วไม่ใช่หรอถ้าไม่มีแก๊งอะหนูจำได้ตอนป้าคุยกับไอ้คนที่มายืมตังค์อะ
อ่ะเข้าใจเข้าใจไม่แต่ค้ำประกันเฮียไม่เอาของมา
ก็บอกไปว่าเขาบอกไปว่าลุงมันก็บอกว่าผู้หญิงอะมาขอขอไปทำงานขอเรือกับรถไปทำงาน
ไม่ ถูก
ป้าก็เลยให้
ก็คือผู้หญิงอ่ะ ไม่คือพี่ต้องบอกงี้ว่าผู้หญิงคือคนเนี้ยเขามายืมเขามากู้เงินพี่
ไอ้นี่ที่เราเล่าอ่ะหมดหรือยังน้อยหน่ะไม่เอาแบบว่ามันสวนกลับมาหน้าแหกเลยนะ
แล้วคือ แล้วคือ
เออ
แล้วคือแล้วคือเขาแล้วคือ
ชัวร์นะชัวร์นะว่าที่เล่ามาเนี่ยหมดแล้ว
อ่าจะเล่าฟังคือมันก็เป็นเหมือนที่เราพิมพ์มันแหละเหมือนประมาณว่า
อ่า
ก็ตามเรื่องนั้นแหละก็คือว่า เขาอะถือเงินเราใช่ไหม
ป้า หมาจะแทงดิ
คือเราให้ยืเราให้ถือเพราะว่าเราอะติด easy หนักมากช่วงนั้น
อ่ะ
อ่ะแล้วทีนี้ก็แบบว่า ก็คือแบบทีเนี้ยแบบก็มีแผนที่จะขึ้นไม้พูแดงแต่แบบอืมงั้นจะมากลับมาทำไม้พูแดงแล้ว
อ่าฮะ ก็เลยฝากเงินไว้
เลยเออเลยอ่ะ ใช่ก็ฝากไว้ตั้งแต่ตอนที่แบบเริ่มติด easy อยู่แล้วทีนี้ก็เลยแบบว่า เอ่อให้รับของไว้ด้วยนะนู่นนี่นั่นมันจะมีแบบ
อืม
แบบบางครั้งเขาจะพิมพ์มาบอกว่าเออซื้อเหรียญให้สองเหรียญนะสมมตินะแล้วแบบว่าเออเราออกให้เหรียญหนึ่งแล้วก็เงินน้อยหนาเหรียญหนึ่งแต่เราบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรหักตังค์เราไปเลยด้วยความที่แบบ
อืม อืม
ไม่อยากมีปัญหาอะไรเพราะว่า
อืม
คือตอนที่เขาเข้ามาคุยอ่ะมันก็มี something แบบว่าเขาอะชอบอยู่แล้วแต่ว่าเนี่ยไม่ได้คิดอะไร
อ่า
แต่แบบ
อืม
ทีนี้ทีนี้มันก็เหมือนว่าประมาณว่าเขาบางทีอะเราก็แบบอารมณ์เหมือนแบบเหมือนเพื่อนอะเอ้ยเอ้ยเอาตังค์มาขอในอยดี easy จะได้ easy สักหมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ยแบบเวลามีเราก็ให้คืน
อืม
คือแบบเราไม่เคยคิดจะทวงอะไรเลยนะแม้กระทั่งแบบคือขอตังค์เราซื้อเหยื่อเจ็ดหมื่นเราก็ไม่คิดอะไรเพราะว่าแบบถือว่าเออมันไม่ได้มีอะไรบางทีเราขอเขาเราขอเราแบบแฟร์ๆเหมือนเพื่อนกันอะ
เฮียจะเช้าแล้วเฮียอยากนอนว่ะ
แล้วพอแบบเกิดเหตุขึ้นใช่ไหมเขาก็แบบมาคิดเล็กคิดน้อยมาทวงโน่นนี่นั่นอะไรจะไม่รู้สารพัดแบบเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็เลยว่าเอ้าทำไมพูดอย่างนี้เสร็จแล้ว เนี่ยแบบ เขาก็เลยประมาณว่า เหมือนแบบ
ที่รักไม่จะเล่น
เออตอนแรกเหมือนจะคืนเหมือนจะไม่คืนเดี๋ยวจะคืนเดี๋ยวจะไม่คืนอยู่อย่างเงี้ย
อืม
พอวันเนี้ยไปคุยด้วยเขาก็เลยแบบ คือเหมือนแบบ เบี่ยงเบนอะไม่คุยอะ
อ่าเปลี่ยนเรื่อง
ใช่ตอนแรกอะเรื่องมันเกิดตอนแรกมันก็ไม่มีอะไรหรอกเหมือนประมาณว่า เหมือนเขารู้ว่าเหมือนมีคนชื่อฮารุอะที่อยู่ เอ็น ที อาร์ มาคุยด้วยแบบเหมือนประมาณว่ากลับมาขอคืนดีอะไรประมาณนี้เขาก็ลองคิดว่าเราอะจะไปคุยกับฮารุแต่แต่เราไม่ได้ไม่ได้กลับไปคุยกัน
อ่า
เขาก็แบบอยู่ดีๆวันนั้นเดินมาบอกเราเลยแบบเออเราเลิกคุยกันเถอะอะไรประมาณนี้งงมาก
ถ้ากูบอกแล้วมันตัดบทไอสัตว์ไอ้เหี้ยแมงดาปะเนี่ยไอ้เหี้ยสรุป
นั่นแหละ
ไม่คือเอาอย่างนี้เว้ยคือถ้าพี่จะไปทวงอ่ะ
คือจริงๆอะเขานิสัยดีนะ
พี่จะไปทวงอ่ะไอ้เฮียนั่นไม่ได้ละ พี่ต้องพี่ต้องไปไปคุยกับเขาอยู่อะไรนะบีซี
ไป
ใช่ใช่
ไปคุยกับพี่เว็บเลยแล้วบอกว่าเป็นตังพี่เป็นของของพี่
ให้ทวงให้หน่อยเหรอ เออนี่ก็น่าสนนะ
ใช่ เพราะ
ไม่
กูคุยผ่านเว็บอะ
ว่าถ้าทวงกับมันอ่ะมันก็จะหาคำแก้ตัวไอ้นี่ไปเว้ยก็คือเราต้องเอาคือเราต้องเอาตังค์จาก
ป้าก็บอกมาเลยว่า
คือเราต้องบอกหัวหน้าแก๊งเขาอ่ะถ้าเขาไม่ ก็ให้หัวหน้าแก๊งเขาจ่ายมาก่อนแล้วก็ให้มัน
คือตอนแรกว่าจะคุยกับเบฟด้วยซ้ำ
ไม่ไม่เงาเอางั้นเอาอย่างงี้ป้าว่าของทั้งหมดอะของเราอะของน้อยหนาเลยอะคือของจอนหมดเลยเว้ย
ไปคุยกับหัวหน้าแก๊งเอง ใช่ต้องบอกอย่างนั้น
ที่จอนเคยให้ให้เอาไว้
ใช่
เอาอย่างนี้บอกว่าเราอะเคยเป็นแฟนกันเอาไปเลยแล้วก็แบบว่า
ใช่ประมาณนั้น
แม่ง
เหมือนแบบเรากลับมาคุยกันทีเนี้ยจอนก็แบบจะ
แม่งวนกับแฟนเดี๋ยวม้ากูก็แทงซะ
ก็เลยทวงก็เลยถามว่าพวกนั้นหายไปไหนหมด
ถามว่าของอะอยู่ไหน เออแบบเล่นบทอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ อืม
เหมือนเพราะว่าเรือกับรถอะเราเป็นคน
น่าคุยกับเบฟ work work ว่ะเพราะว่าน่าคุยกับเบฟ
ให้ยืม
ใช่
ใช่ต้องคุยกับพี่เวฟ
ไม่ป้าถ้าคุยกับแก๊งเพราะว่าป้าต้องทำให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ มันถึงจะกะกลัว
ไอ้เหี้ยเนี่ยเอะอะเรื่องใหญ่เดี๋ยวเลยได้เหี้ย
ไม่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 คือถ้าบอกพี่เบฟอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงแบบ
ให้ให้เบฟไปคุยเงียบๆ
คือคือใช่
เออใช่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 
กับมัน
ใช่คือต้องบอกพี่เบฟเว้ย
มันเพราะว่า
ผมหมายถึงว่า
ให้พี่เบฟไปคุย
แต่ว่ามันไม่มีใครรู้รถกับเรือมันไม่มีใครรู้ว่าเราซื้อมายังไงแต่คือบอกว่าเป็นของจอนนี่ให้เรามาตอนที่คุยกัน
คือ
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจเ
มันจะง่ายกว่า
เข้าใจ
หนุ่ม
อาเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าอ่า
คือของทุกอย่างอะเป็นของพี่
เออ
แล้วเคยคบกัน
ใช่
อ่า อ่าคือคือเราต้องทวงว่าอะไรวะทวงหมดคืออะไรวะรถหนึ่งคันเรือหนึ่งลำแล้วก็เงินหกแสนถูกไหม
เงินที่แบบหักอะไรอ่ะหักไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่ามัน
ป้าต้องเล่นเนียนอ่ะป้าต้องแบบ
ไม่ไม่ไม่คือเราต้องรู้ด้วยว่าว่ามันเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่
ตอนมาถามป้าต้องแบบเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมจำไม่ได้
น้อยหนาเราฟังแบบเบ็ดเสร็จประมาณเหลือประมาณห้าหกแสน
เหลือประมาณห้าหกแสน
คือจะจะบอกไปว่าตอนแรกอ่ะที่เคยให้ไว้หนึ่งหนึ่งจุดหกล้านถูกไหม
ใช่ใช่เงินที่ถือไว้อ่ะคือตอนนั้นอ่ะ
นี่นี่นี่พี่พี่ต้องบอกว่า
นี่ไม่รวมเรือกับไอ้นี่ถูกไหม
ยังยังยังล้านหกเนี่ยหักค่าโน่นนี่นั่นแล้วอ่ะเหลือ
เหลือหกแสนถูกไหม
ใช่ใช่
พี่พี่จอนต้องบอกว่า
แต่แบบว่าให้น้อยหนาไปคุยแล้วอ่ะเขาแบบเบี่ยงเบนอ่ะอะไรประมาณนี้ คือตอนนั้นก็บอกว่าเรากับจอนอ่ะไม่ได้คุยกันช่วงนึงแต่เราก็ไม่มีใครคือตอนนั้นเราไม่ได้คบกับใครเลย
เข้าใจ
แต่เขามาคุยก็คือไม่
แต่ป้าอย่าอย่าไปคุยกับมันเลย
ต้องบอกว่าว่าพี่จอนอ่ะให้ตังค์คนเนี้ยไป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 ทำให้ภูเข้าใจปะ
เออ
เหมือนแบบเออ
ว่าจะบอกก็ช่วยเขาขึ้นไม้ภู
ใช่อ่าแบบเคยคุยกันแล้วแบบจะช่วยเขาทำไม้ภูก็เลยให้ให้เงินเขาไปกับกับของอ่ะกับรถแล้วก็เรือหนึ่งลำ
อ่าอ่าอ่า
อ่าแล้วพอทีเนี้ยก็พอให้ไปปุ๊บก็แบบทะเลาะกันแล้วก็แบบเลิกคุยกันอะไร
ทะเลาะกันแล้วเลิกคุยกันแล้วเสร็จแล้วพี่พี่
พี่คนเนี้ยก็เลยแบบ
เนี่ยติดไปติดอีซี่ทีเนี้ยก็ก็เล่าเหมือนเหตุการณ์เหมือนเดิมเลยว่าเนี่ยก็เลยไปฝากไอ้คนนี้เพราะตอนนั้นเหมือนเหมือนไอ้คนนี้มันเข้ามาพอดีอะไรประมาณนี้
ใช่ใช่เออต้องต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องต้องต้องคุยกับพี่เบบเว้ยต้องต้องเล่าอย่างนี้เลย ถึงจะรู้เรื่อง ถ้าคุยกับมันผมว่าไม่น่าไม่น่าได้
เพราะว่าเนี่ยแบบโทรไปไม่รับ
หนูขอไม่คุยนะ
เพราะเพราะว่าถ้าถ้าคุยกับพี่เบบอะมันจะเป็นความกดดันของไอ้เฮียนั่นเพิ่มขึ้น
ไอ้มีเบอร์เบบปะ
มันต้อง
มีเบอร์เบบไหม
ไม่มี
ไปแลนเลยป้า
ไปแลนเลย
ป้าคุยเลยเดี๋ยวหนูถือมีดยืนอยู่ข้างหลัง
มึงจะดื้อถือมีดหาป้ามึงเหรอ
บ่อยอ่ะ
เรื่องไม่ต้องใหญ่เรื่องไม่ต้อง
ว่าไง
งั้นผมไปแล้วนะผมจะไปกินกินตีน้อย
อารมณ์ดีซะด้วยกินตีน้อย
สู้สู้สู้เลยสู้สู้เลย
โอ้ยอยู่ขอนแก่น
อยู่ขอนแก่นร้องไปชวนมาดิ
ต้องเอาต้องเอาต้องเอาน้อยหน่าไปดูวะ
ต้องเอาไปต้องเอาไปต้องเอาไปเพื่อยืนยันพี่ใช่
ไม่ต้องเอาไปก็ได้ป้าไม่ต้องเอาไป
ไม่ต้องเอาไปเพื่อ
เดี๋ยวมันถามว่าเตรียมเดี๋ยวมันถามว่าเตรียมเอาแล้วหนูอ่ะ
เออมาได้เอามาขึ้นรถเนี่ยนะครับมามีรถเองเจอกันแลนด์ชมพู
ไม่ถือหรอกไอ้คนดูโอ้
ไอ้เหี้ย
อย่าโลกอย่าโลกอย่าโลก ไม่โดนเข้าหลังหรอกอย่าโลก ตื่นเต้นอะไรวะเนี่ย
แม่เราเป็นบีซีเซิร์งเราไอ้โจ
ป้าหนูใส่เกาะเกาะมีห้าตัวในตัว
มึงดูพร้อมนะเด็กขี้อ่ะ
มันรู้ว่า เอฟ สิบสอง ก่อนแล้วที่เหลือมันจะฆ่าอะไรปล่อยมันเลย
เย็ดโย
มันไม่ทำหรอก
ตามแต่งจริงจังก่อน โอ้ยเฮียยืน
อยู่อยู่ด้วย
เอาเบฟอยู่ไหมครับ
พี่เบฟเหมือนจะไม่เข้าแล้วครับพี่
เห็นว่าเขาไปพักแล้วนะครับ เหมือนเขาบอกเขาไม่ค่อยสบาย
หัวหัวมีใครอยู่บ้างครับ
มีใครอยู่ไหมอ่ะมีใครอยู่บ้างไหมฮะ
เหมือนเหมือนจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองให้
เดี๋ยวถามให้นะครับ
ใครที่แบบว่าไอ้นี่แทนแทนเบฟได้ไหมแบบว่า คุยคุยคุยแทนเบฟอะ ใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่น่ามีครับแต่สามคนนี้น่าน่าน่าแบบว่าเล่นเล่นน้ำลายครับไม่ไม่น่าถึงระดับหัว
โอ้โห
แล้วพรุ่งนี้ก็ได้
โอเคโอเคโอเคงั้น
มากี่โมงอ่ะพรุ่งนี้มากี่โมง
พรุ่งนี้
มันหลาย
เออปกติเบฟมากี่โมงอะครับ เบฟมากี่โมงอะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ปกติเบฟมากี่โมงอะถามเอ่อรู้พอรู้เวลาไหมฮะ
เออ
พี่ส้มอยู่ไหม
เวลาเขาไม่ค่อยแน่นอน
พี่ส้มมาแลนด์หน่อยได้ไหม
เอาหรอ
โอเคครับ
เนี่ยเขาเรียกใครมาเนี่ยเกี่ยวกันปะเนี่ย
ส้มเหรอส้มส้มเหรอ
ใช่ครับส้มๆน่าจะน่าจะน่าจะตัดสินใจได้อยู่
ได้ครับได้ไม่มีปัญหา
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ไม่มีใช่ไหม
อะไรป้า
โอ้ยชัดแล้ว
อะไรวะไอ้เหี้ย เขาคุยเหี้ยอะไรกันวะ คิดแม่ ทุกอย่างดีหมดหน้ากูน่ารักอีกแล้ว ออกเลยออกเลย วิภาพอดีเล่นพับจีอยู่ไม่ใช่เหรอ ถ้าเกิดว่าแบบว่าเขาคุยกันอยู่ไงแล้วกูแทงแม่งอ่ะเป็นเป็นไรปะวะ โอ้ยกูพูดเล่นให้คนดู
โอ้โหเหี้ยเอ้ยกดผิด เดี๋ยวซื้อของกัน
โอ้ยเอาอีกแล้วเทศกูอีกแล้วไอ้เหี้ยกูพูดเล่น
เทศเทศกันตรงนี้แหละ
กูพูดเล่น
เลขสามหนึ่งสองครับ
ไอ้เหี้ย เจ๊แม่สั่งสอนกูเป็นลูกเป็นเต้าเลยสัตว์พูดเล่นนิดหน่อยไอ้เหี้ย
แสนเปใช่ไหมมามามาตามมา
โอ้ยเบื่อว่ะทำที่อะไรก็ผิดกูนั่งบนรถละไอสัตว์ อืมอย่าทำตัวเป็นกุ้ยกูกูอีโมดอีโมดดูดบุหรี่บอกกูกุ้ยเออ เขาทำมาทั้งประเทศไม่ผิดกูทำกูผิด นี่อันนี้กุยไหม
ครับ ไปเดี๋ยวละ
จบจบแล้ว
มากลับกลับเดี๋ยวส้มประสานงานให้ขอบคุณครับพี่ซี
ประสานงาน
นี่คุณแต่ว่าเราสั่งสเต็กไว้ตรงเนี้ยคุณไปก่อนเลยเดี๋ยวเราตามไป
โดนทืบแน่
ตายเลยเยที่มีตั้งเยอะแยะมา
เจอแรงเขียวเจอกันแรงเขียว จะต้องพูดให้แม่งสมจริงไงสัตว์อย่าอย่าพูดที่หาว่าแบบว่า
ปันเล่นเนียนเลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะกูก็ไม่รู้ว่ากูพูดพูดไปตามบทไอ้สัตว์
แต่หนูว่าปลาโดนแน่เลยวะ
ไอ้เหี้ยเอาก็เอาดิ
ไม่ไม่มาปลาโดนมาแน่เลย
ไม่โดนไม่โดน
โดนเขาเขามาย้ำหลายรอบแล้วช่องหนูอ่ะ หลายรอบแล้วป๋าโดนแน่เขามาช่องหนูอ่ะ
กูชอบอ่ะ อันนี้นี่
เขาจะเข้ามาแทงด้วยเขาจะเข้ามาแทงด้วยบอกให้
โอ้ยโคตรของจริง หมามี เอ็ม ไนน์ นะกูบอกก่อน เอ็ม ไนน์ ที่ไม่เคยแบบมีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีแล้วเดี๋ยวมีแล้ว
ถือ